พันผ้าชุบน้ำมันรอบตัว แล้วจุดไฟเผาทั้งเป็น ไม่ใช่มายากล แต่คือเรื่องจริงของผู้ชายที่ชื่อสิริวัฑฒนะ มหาเศรษฐีผู้ยอมแลกทุกอย่างเพื่อโพธิญาณ ในคืนที่พระพุทธเจ้าเสด็จมา ท่านต้องการถวายแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่กว่าประทีปดวงไหนๆ จึงใช้ร่างกายตัวเองเป็นไส้เทียน จุดไฟให้ลุกโชนท่วมร่าง เปลวเพลิงที่ร้อนแรงกลับกลายเป็นความเย็นฉ่ำด้วยแรงอธิษฐาน ไฟไหม้ผ้าจนหมด แต่ผิวหนังของท่านกลับไม่ระคายเคืองแม้แต่น้อย นี่คือวิริยะบารมีขั้นสูงสุด การเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ คือ ดี เอ็น เอ ของพระศรีอาริยเมตไตรย์ ผู้ที่จะมาขนสัตว์โลกข้ามวัฏสงสารในยุคหน้า และถ้าคุณสนใจเรื่องราวของพระพุทธเจ้าศรีอาริยเมตไตรย์ เข้าไปฟังคลิปเต็มได้ด้านล่างนี้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ลงคลิปใหม่ทุกวันนะคะ